จากการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ภายใต้วิกฤตการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด และสำนักงานเกษตรอำเภอในจังหวัดตราด มีการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงาน ให้สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันการระบาด ดังนี้ หนึ่ง ขยายผลโครงการพระราชดำริให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและสืบสานศาสตร์พระราชามีการส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการคัดเลือกจุดเรียนรู้ของโครงการ ห้า ประสาน อำเภอละ หนึ่ง จุด พร้อมคัดเลือกสมาชิกเข้ามาร่วมในกลุ่ม แต่ยังพบปัญหาในการบูรณาการร่วมกันของแต่ละหน่วยงาน และงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไม่มีการสนับสนุน สอง การบริหารจัดการสินค้าเกษตรโดยยึดหลักการตลาดนำการเกษตรและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร มีการพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน เพื่อเข้าสู่เกษตรอุตสาหกรรม โดยการสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และสนับสนุนบรรจุภัณฑ์สำหรับการขายออนไลน์ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สาม พัฒนาองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรรุ่นใหม่ จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ได้มีการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้า รวมถึงมีการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเลบ้านตาหนึก อำเภอคลองใหญ่ ในการเข้ารับคัดเลือกการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต สี่ สร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายและบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน มีการเชื่อมโยงเครือข่ายในพื้นที่ให้มีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ โดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานของหน่วยงานในระดับจังหวัด เพื่อร่วมหารือการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐ ให้เป็นไปตามเป้าหมาย โดยมีการนำเทคโนโลยีการสื่อสารมาใช้ในการประชาสัมพันธ์ และแจ้งข่าวสาร เพื่อลดระยะเวลา และลดการพบเจอกันในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห้า ช่วยเหลือดูแลและให้บริการเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ ศัตรูพืช และโรคพืช ด้านการเฝ้าระวังของการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช มีการจัดทำข่าวเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืชให้กับเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ เพื่อนำไปใช้ประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนเกษตรกรในพื้นที่ เป็นประจำทุกเดือน ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ หก พัฒนาองค์กรระบบการทำงานและบุคลากรส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ได้จัดทำวิดีโอถ่ายทอดความรู้ เพื่อให้นักส่งเสริมการเกษตรในจังหวัดตราด ได้รับชม และส่งต่อความรู้ดังกล่าวไปยังเกษตรกร เพื่อลดการเผชิญหน้า และการรวมกลุ่ม ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่วนในด้านการประชุมเกษตรอำเภอนั้น ยังมีการประชุมเกษตรอำเภอเป็นประจำทุกเดือน แต่ดำเนินการเว้นระยะห่างตามมาตรการการเฝ้าระวังโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า การขับเคลื่อนระบบส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด มีการดำเนินการปรับเปลี่ยนแนวทางการถ่ายทอดความรู้ให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ และเกษตรกร โดยมีการปรับแผนการดำเนินงาน โดยเน้นเป็นช่องทางออนไลน์ เช่น การประชุมผ่านทางไกล การรายงานผลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ และการเรียนรู้ผ่าน e-learning รวมถึงมีการเยี่ยมเยียนสำนักงานเกษตรอำเภอ และสนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่ เข้าไปช่วยเหลือสำนักงานเกษตรอำเภอในการรับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ภายใต้นโยบายของทางภาครัฐ เพื่อเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการแบ่งให้การบริการแก่เกษตรกร แปด งานเร่งด่วนที่สำคัญ เนื่องจากการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นการดำเนินงานภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนดและรวดเร็ว ดังนั้นปัญหาที่พบคือเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่ไม่มีแนวทางการดำเนินงานที่ถูกต้องและชัดเจน โดยมีความต้องการให้ส่วนกลางนั้นกำหนดแนวทางและแจ้งแนวทางก่อนการดำเนินงานเพื่อความถูกต้อง และการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับโครงการภายใต้กรอบนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ พบว่ามีกรอบของกิจกรรมเกษตรอัจฉริยะ ซึ่งทำให้การเสนอความต้องการของเกษตรกรเจ้าของสปก.ต้องมีการนำเสนอในส่วนของรายละเอียดโครงการ ซึ่งจังหวัดตราดต้องมีการประมาณการงบประมาณ และนำเสนอข้อมูลรายละเอียดการดำเนินงานที่ชัดเจน ซึ่งต้องใช้ระยะเวลามากกว่าที่กำหนดจากการดำเนินงานที่ผ่านมาอาจจะมีความล่าช้าในบางโครงการและบางกิจกรรม เนื่องจากอยู่ภายใต้วิกฤตการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่เมื่อถึงมาตรการการผ่อนคลายนั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดก็ได้สร้างแผนการปฏิบัติงานที่จะเบิกจ่ายงบประมาณและดำเนินกิจกรรมให้ทันตามกำหนดระยะเวลาที่กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนด